ท่านไมโยค้ไวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทางหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วหวังว่าท่านท้งหลายยังคงจำคำสมาทานคนนั้นได้วไวมาหังพรกวาตะพาวังตุมหากังปริจชามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าความจริงคำนี้เมื่อกล่าวแล้วถ้าจำได้แล้วก็คิดไว้เสมอท่านทั้งหลายจะไม่มีความชั่วเกิดขึ้นมาในใจเลยความชั่วทั้งหลายที่ตอนที่ท่านทัหลายจำเป็นจะต้องระมัดระว,วงัง นั่นก็คืออารมณ์ที่ติดอยู่ในกามารมณ์ทั้ง5้าประการคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ประการหนึ่งก็คือความโลภอยากจะได้ทรัพย์สินให้มันเข้ามาเป็นของตนให้มันมากขึ้นเท่าไรก็าตามเกาะอยู่ติดเกาะติดอยู่ในลากศสเสริมสุข เอ่อความโกรธความเพียบบาตความหลงในการทะนงตนว่าเป็นผู้พิเศษลืมความตายนี่ขอท่านนัายลที่สมาทานแล้วพิจารณาตัวเองไว้เสมอว่าอารมณ์แห่งความเลวทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วนี้มันมีอะไรอยู่บ้างที่อยู่ในจิตของตน เราประกาศตนเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสมมาสมพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่าขอมอบกายถวายชีวิตแด่พระองค์คำว่ามอบกายถวายชีวิตหมายความมายอมประพฤติปฏิบัติตามความดีทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสมมาสมพุทธเจ้าส่งสอน แล้วก็ละความชั่วทุกอย่างให้ไหม่ไม่ให้เกิดขึ้นในจิตอารมณ์อย่างนี้มีในใจของท่านครบทนแล้วดีอย่างแล้วต่อไปก็ไปคุยกันถึงปฏิปทาของท่านโพเท่าความจริงปฏิปทาของท่านโพเท่าเป็นปฏิปทาที่ไม่ยากเพราะเป็นปฏิปทาของบคุคคลในปัจจุบันเราเอง ไม่ใช่ว่าจะไปอ้างเอาสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงเกินวิสัยที่พวกเราจะพึงฟังได้จะพึงพบเห็นนี่คนในสมัยเราเรานี่สามารถทำได้แล้วก็ไม่ใช่ทำได้คนเดียวเวลานี้ในประเทศไทยถ้าเอากันแค่มักเบื้องต้นคือพระโสดาปฏิมักคือพระโสดาปฏิผล ขึ้นไปตามลำดับถึงอหรหัตผลเราจะนับเป็นร้อยเนี่ยมันไม่ได้เส็จแล้วผมก็ไม่กล้านับว่าว่าจะเป็นพันหรือเป็นหมื่นเนี่ยผมไม่รู้แต่ถ้าปริมาณร้อยแล้วก็รู้สึกว่าน้อยเกินไปถ้าจะถามว่าท่านนังหลแล้านั้นอยู่ที่ไหนถ้าอยากจะทราบมันก็ไม่ยาก ทำใจของเราให้เข้าถึงเสียก่อนถ้าใจของเราเข้าถึงเมื่อไรเราก็พบได้เหมือนนั้นแล้วก็รู้ได้เหมือนนั้นแต่จงระวังนะอย่าคิดว่าตนดีเมื่อเราเลวต้องมีความรู้สึกตัวคิดว่าเราเลวอยู่เสมอนั่นแหละมันจึงจะดีมาถึงปฏิปทาของท่านบทเเ่านี้ นับตั้งแต่องค์สมเด็จพระชินสีบรมสารเสดาสมมาสมพุทธเจ้าทรงมีกระแสะรับสัง่งแนอนดับต้นจนกระทั่งถึงที่สุดที่ผมเล่ามาเป็นการยอ่อเพื่อความเข้าใจถ้าอยาพูดกันให้หมดไปมันก็ต้องมาทึกกันหลายพันเทปเพราะตั้งแต่เวลาสี่ทุม่มถึงเวลาตีสองทุกคืน เป็นเวลาหนึ่งเดือนท่านสอนเรื่องทุกอย่างเดียวมีการฝึกจิตที่เราจะชนะจิตแต่มันต้องชนะกันเป็นจุดๆในอริยสัจท่านจัดทุกไปเป็นเบื้องต้นให้รู้จักทุกอย่างเดียวว่าอะไรมันเป็นทุกขจำปฏิปทาที่ท่านสอนไว้ด้วย แต่ว่าพู้ท่านจําได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อริยมรรคอริยผลก็ถือว่าเป็นสาธุชนคนดีได้หรือว่าเป็นกัญญาณชนคนทรงฌานได้แล้วดูกำลังใจของเรานะว่ากำลังใจของเราพอใจในการมุคุห้าหรือเปล่ากำลังใจของเราพอใจในการพอกโพนทรัพย์สินหรือเปล่า กำลังใจเขาเราพอใจในความโกรธความเยาบ,บาดหรือเปลา่ากำลังใจเขาเรายังหลงคิดน,นองตนว่าเป็นผู้เลิศหรือเปลา่าคำว่าเป็นผู้เลิศี่หมายความนึกว่าเราดีนึกว่าเราเป็นผู้วิเศษคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระอรียเจ้าคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระผู้ทรงฌานนี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ดี ต้องจำพระบาลีว่าอัตนาโจทยตานังเราจะกล่าวโทษโจทหาความผิดอารมณ์ใจของเราไว้เสมอเห็นว่าอะไรมันบกพร่องตรงไหนทำลายตัวนั้นให้พินาศไปอย่าแต่เกียรติกายในความโลภในความโกรธความเหยาาียบบัดการหลงไหลฝ่ายฝันในกามคุณทั้งห้าประการ ติดในโลกกระรมนั่นเป็นความเลวที่น่าสลดใจที่สุดเป็นอนุนว่าเมื่อรับฟังอริยสัจมาแล้วองค์สมเด็จพระบดีแก้วก็ทรงสั่งว่านับนบัตินี้เป็นต้นไปฉันให้เวลาจริงๆสามเดือนถ้าในเกตเวลาสามเดือนนี้มาคืนที่แล้วรู้สึกว่าพูดไปวันหนึ่งเดือนพ่อเหน่อยมากเหลือเกิน อาจจะพลาดไปนิดหนึ่งมาเปิดตำราดูอสามเดือนไม่ใช่หนึ่งเดือนเรื่องขออภัยด้วยว่าเมื่อวานเหนื่อยมากจัดเหนื่อยเกือบจะตั้งตัวไม่ไหวแต่ว่าท่านนันหลายคงไม่ได้สังเกตคิดว่าผมยังดีอยู่หรอมั้งนี่ดีไม่ดีเพราะจะตายจากท่านไปเมื่อไรก็ได้ว่าท่านนันหลายสังเกตกิริยาผมไม่เป็น ผมมีความรู้สึกว่ามีพระหลายองค์นี้ดูผมไม่เป็นหรอกแต่ก็มีหลายองค์เหมือนกันที่มีความฉัลาดดูผมเป็นถ้าดูเป็นไม่เป็นผมจะเป็นผมจะตายเขาช่างอะไรผมไม่แปลกตายเมื่อไรผมก็สบายเมื่อนั้นเป็นนัาการอยู่แล้วก็อยู่เพื่อเป็นการสำนองคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ร่างกายมันตายมาไล่ผมก็มีความสุขเป็นอนุนวาเวลานั้นท่านสั่งไว้เรื่องทุกข์ให้เวลาสามเดือนถ้ากล่าวว่าในเวลาสามเดือนนี้ในขณะจิตใดถ้าเธอยังเห็นว่าโลกนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งมีความสุขฉันจะไม่สอนเธอตลอดชีวิต สำหรับพวกท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างถ้ากระทบเข้าแบบนี้มีความรู้สึกวันไหวไหมเช่นดายเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไทจะไม่มาสอนไหมความรู้สึกของท่านเป็นยังไงผมไม่คาดไม่คิดจะบอกแต่เพียงว่าความรู้สึกของพระพุทธา ทําด้รับฟังอย่างนั้นท่านรู้สึกท่านยิ้มในใจใช่ว่าอย่างนั้นตามบันทึกของท่านท่านกล่าวว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระสงฆ์ท่านจะบอกว่าเธอถ้าจะยังคิดอยู่ถึงความทุกข์ในความสุขในโลกว่าอะไรมันไม่มีทุกข์ใหอารมณ์เป็นเอกคตารมแต่ความจริงในการรับฟังมันก็เป็นเอกคตารมอยู่แล้ว พระองค์สมเด็จพระบรธิบีแก้วจะสอบเวลานั้นก็ใช้ได้แล้วก็อย่าลืมนะจะคิดไปหาว่าพระพุทธเจ้าโงาษษ่ประอซีกก็ไม่รู้แต่ความจริงท่านรู้แต่ท่านท่านให้โอกาสเป็นลีลาขรองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาตท่านพูดเท่าท่านบอกว่าเวลานั้นท่านไปทไหนก็ดีนั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่ แล้วยืนอยู่ทำกิจกับคนอื่นก็ดีมีธุรภารากิจในการรับแขกทำภาระการงานก็ดีเห็นคนผ่านไปผ่านมาก็ดีความรู้สึกที่มันประจำใจมีอย่างหนึ่งแน่นถนัดมันไม่คลายจากอารมณ์นั่นก็คือเห็นคนเลยเห็นสัตว์รู้สึกว่าเขาทั้งหลายน่าสงสาร คนละสัตว์ที่กำลังเดินไปทำงานทำการเดินไปทำงานเดินกลับบ้านดีไม่ดีไอ้วัดที่อยู่นะั้นมันเปลี่ยวมันเป็นทางผ่านขนมสาวที่จะพากัานเข้าไปคุยในป่าเห็นหนุ่มสาวที่เดินมาคู่กันก็ดีนั่งรถยนต์นั่งรถจักรยานซ้อนกันมาก็ดีกำลังจะเข้าไปสู่ป่าแต่งมองหน้าแล้วก็สลดใจ ที่เราโอนหนอนี่เขาทั้งหลายไม่รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์เลยกามารมเป็นเครื่องบังหน้าให้เกิดความโง่คิดว่าอารมณ์อย่างนั้นมันเป็นสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นอาการของความทุกข์ทุกข์เพราะต้องหลีกเล่นผู้ใหญ่และคนอื่นเกรงว่าเขาจะเห็นในการพร่ำพร้อยในด้านของความรัก ต่เขาทั้ไห,หลาเรานั้นก็ไม่ได้ถิงนึกถึงทุกข์ที่มันจะพึงมีมาข้างหน้าถ้าร่วมรักกันเขาแล้วอยู่ร่วมกันเป็นสามีพัญญาอะไรที่มันเป็นทุกข์ที่มีตามมาอีกมากมายนักแต่เขามองไม่เห็นลนนอกจากนั้นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนั่นก็คือท่านเห็นคนและสัตว์ทั้งหมดวัตถุทั้งหมดมันสกรปรกไปหมด อารมณ์จิตสลดเหลือเกินเห็นหญิงชายเดินควงคู่กันไปมองเห็นทั้งหญิงทั้งชายมันเน่าหมดเปลือกดีแต่ในเนา่ากำลังใจที่จะคิดผูกพันนั้นไม่มีเห็นเน่าแล้วก็เห็นทุกข์่ต่คิดว่าถ้าเขาจะมายกยอปอปั้นคนทั้งหลายเหล่านี้ให้รวมรักกับเราเพื่อความสุข เรามานั่งคิดว่าเขาจ้างเท่าไรเราจึงจะต้องการค่าจ้างประเภทนั้นสักแสนล้านหรือว่าโกดล้านกำลังใจมันใส่หมดเท่าไรก็ไม่ไหวแล้วจะให้ไปประคับประคองซากศพที่เน่าเละแบบนั้นนึกถึงนิมิตในสมัยที่อยู่ในป่าชัดที่ต้องต่อสู้กับ อารมณ์ของความเหม็นเน่าของซากศพเวลาน,นั้นอารมณ์นั้นกลับเข้ามาอีกประสานกันนอกจากว่าจะเห็นคนมีทุกข์สัตว์มีทุกก็จะเห็นความเน่าของคนความเน่าของสัตว์ไม่ใช่เห็นว่าแต่ความเน่าของคนอื่นเห็นความเน่าของตัวด้วยรู้สึกตัวว่าความโง่แท้ ที่เราเคยลหลงไหลฝ่ายฝันในกามาคุณหา้ามีรูปสวยเป็นต้นในความระยำจริงๆที่จิตคิดคืคิดจะพอกคูณทรัพย์สมบัติให้มันมีอยู่แต่ความจริงข้อนี้เป็นของไม่ยากเพราะว่ามีมันโตปฏิทานปรรถนาตัดสินใจมาตั้งแต่บทใหม่ๆว่าขึ้นชื่อว่าความรักระหว่างเพศ ถ้ามีความแน่วแน่ในดวงจิตคิดว่าเราจะมีคู่ครองเมื่อไรเราจะศึกเมื่อน,นั้นจะไม่ยอมให้ผ้ากาวสาวะพัพโะองค์สมเด็จไระจอมไตรปรมศาส์สดาบมัวหมองในจริยาแห่งความเร็วสามของเราในรายการทีสองถ้าความปรารถนาในการร่ำรวยในทรัพย์สินทั้งหลาย นี่จะไม่มีในจิตใจของเราแต่ความเลวทั้งหลายเหล่านี้ปรากฏขึ้นมาในใจของเราถือว่าเราเลวกว่าสัตย์ใจฉันเพราะว่าสัตย์รจฉันไม่มีความโลภโมโทสันในทรัพย์สินเราจะสึกทันทีจะไม่ยอมให้ผ้ากาสาวภาภิเษโองสมเด็จเป็นจินาสีมาหุ้มหอ่อความเลวของเราไว้ให้เศร้าหมอง เยนั้นเป็นอันว่าอารมณ์ทั้งสามรกายก็เป็นอารมณ์ไม่หนักในเรื่องศึกษาความทุกข์แห้งคนทุกคนมามีความรู้สึกว่าเขาทุกข์ใจของเราก็คิดว่าเวลานี้เรากำลังสิงสู่อยู่กับร่างกายที่เตรียมไปด้วยความทุกข์แต่เมื่อรู้สึกว่าทุกอย่างนี้รังเกียจว่ามันเป็นสิ่งเศร้าหมองใจ ร่างกายเต็ไมไปซะศพมีสภาพมันเดินศพเดินได้ร่างกายเราร่างกายเขาก็เหมือนกันเห็นคนสวยแสนจะสวยเท่าไหร่ก็สลดใจมากเท่านั้นยิ่งเห็นคนแต่งตัวสวยๆมากเท่าไรใจก็หดหูมากเท่านั้นอีกใจหนึ่งก็มีความรู้สึกสงสารพระโอนหนอเขาไม่น่าจะโง่อย่างนี้เลย การแต่งตัวแบบนั้นเป็นการปรารถนาในการครองคู่เมื่อสภาวะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่น่าจะอยู่พรับสภาพการครองคู่ให้มันเป็นทุกข์ถ้ามีแขกมาหาก็มักจะถามว่ามีความสุขดีหรือมีความสบายดีหรือ อารมณ์ทั้งหลายที่มีอยู่เป็นไปจำวันมันมีความสุขทุกวันหรือยังไงก็ได้รับตอบก่นคนทุกคนว่าไม่มีใครมีความสุขบางคนก็หนักใจวยทรัพย์สินไม่พอใช้บ้างบางคนก็หนักใจในเรื่องหนี้สินเป็นต่อที่มีอยู่กับเจ้านี่บ้างบางคนก็บอกว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ มันป่วยไข้ไม่สบายไม่เลือกเวลาถึงแม้ว่าจะพยายามรักษาย,ยัางไงมันก็ไม่หายแต่บางคนหนักไปกว่านั้นแ้่พูดบอกว่าชาตินี้ทั้งชาติทำบุญทุกอย่างบวชพระบวชนเนนทอดกระทิ้นทอดพระปาสร้างสันลาสร้าง,าง,างบทฟังเทศทรรทุกอย่างแต่ว่าบุญกุศลไม่ได้ช่วยเลยร่างกายป่วยไข้ไม่สบาย ฟังดูแล้วก็น่าสงสารแต่ความจริงไม่ใช่ไม่สงสารอาการที่เขามีความทุกข์อย่างนั้นสงสารว่าเขาโง่เกินไปไม่ได้มองดูตัวของตัวเองว่าไอ้ความชั่วอะไรมันสร้างไว้บ้างทะชาตานี้ก็ดีชาติก่อนก็ดีเนี่ยสายเวลานั้นสองในวิชาสามทรงอยู่แล้วเรียว,ว่ากันไปท่านบอกว่าท่าทรงวิชาสามอารมณ์ตอนนี้ขอท่านนั้งหลายโปรดทราบ ว่าท่านผ่านพระโสดาบันมาแล้วฉะนั้นอารมณ์ประจําใจของท่านก็คือหนึ่งตอนเช้ามดืดตื่นขึ้นมาแล้วข้าพิญญาพระสมาบัติตามกระแสรับสั่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นปกติเวลาจะออกเดินดบิฑบาททรงไว้ในระยะชั้นหนึ่งและชั้นสอง เวลาคนที่มาคุยด้วยจิตทรงอยู่ในอุปจาระสมาธิเมื่อว่างจากกิตถึงการคุยคบหาสมาคมอยู่สงัดจ,จิตทรงอยู่ในฌานแปดบางฌานสี่บางจิตมีอารมณ์เพลิดเพลิอนอยู่ในฌานอารมณ์ใจเป็นสุขคลายออกมาถึงปฐมฌานในอุปจาระสมาธิจิตก็ทรงเห็นโลกเป็นทุกข์เห็นโลกเต็ไม่ปด้ความสุขปก ธรรมโลกที่หมายถึงโมสัตว์คือว่าคนละสัตว์จิตใจก็สงัดจากอารมณ์ของกิเลสเป็นนันว่าคําให้สัญญาขององค์สมเด็จพระบรมโลกาเชษฐ์ถ้าแยกกล่าวกันไปจริงๆท่านทรงได้เสร็จแล้วก่อนที่องค์สมเด็จพระบเทีแก้วจะจากไปเป็นนั้นว่าเขาบนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่รับฟังปฏิปทา,าของท่านโพเทาบางทีท่านนันหลายจะหนักใจว่าเราทำไม่ได้อย่างนั้นนี่ท่านเก่งเสร็จแล้วท่านฝึกฝนมาดีแล้วถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็มองดูตัวสมัยว่าท่านูพเท่าูพนั้นท่านมีอาการสามสิบสามและมีอาการสาธสิบห้า ความจริงท่านก็มีอาการาองเหมือนเราเป็นลูกชาวบ,บ้านเหมือนกันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเราเรามาก่อนแต่ว่าทำไมท่านชนะใจท่านได้ในระดับนี้ก็เพราะว่ากำลังใจของท่านนี้มีความเฮี้ยมเกรียมเด็ดเดี่ยวมั่นคงเพราะตามสติของท่านตามที่ท่านบันทึก ท่านมีอารมณ์ประจำใจอยู่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่สามารถจะไม่มีสำหรับเราในชีวิตนี้ทั้งทางโลกและทางธรรมรวมความมาในด้านทั้งความดีและความชั่วจะไม่มีคำว่าไม่สามารถเมื่อมีความปรารถนาจะทำอะไรต้องทำได้ทุกอย่าง ชาบ้านทำอะไรได้เราต้องทำได้เขามีสิบนิ้วสำหรับมือมือสองมือสิบนิ้วเท้าสองเท้าสิบนิ้วท่านก็ไม่มีก็มีมือสองมือสิบนิ้วเท้าสองเท้าสิบนิ้วเหมือนกันในเมื่อเรื่องของคนทำได้ทำไมเราจะไม่ทำเองได้นี่เป็นรมเด็ดเดี่ยวของท่านนี่ก็ท่านปฏิบัติความดีมีความตายเป็นเดิมพัน ตอนนี้ก็หมายความว่าถ้าทําไม่ได้ยอมตายสียดีกว่าอารมณ์นี้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์บอกไว้ด้วยถึงแม้ว่าเวลานั้นจะไม่ได้อรหันต์แต่ก็ต้องถึงอรหันต์แน่ถ้าคิดอย่างนี้นาอะไรบ้างที่เป็นยอมให้บกครองภารกิจหน้าที่ทั้งหมดที่เป็นคันธาธุระทุกอย่างทั้งด้านวิชาการและการงานไม่ยอมให้บกคร่อง ถือว่าจะต้องมีอารมณ์จิตเข้มข้นไม่ใช่จะมานั่งภาวนาอย่างเดียวให้เป็นอบลาถตผลอย่างนี้มันไม่ได้พาะอารมณ์ใจไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ที่มีเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไม่มีการต่อสู้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าเคยประสบมาแล้วว่าคนที่หลีกเลี่ยงจากคันธาธุระหลีกเลี่ยงจากโลกธรรม เวลาอยู่คนเดียวสงบสงัดแต่พอมาสัมผัสกับโลกธรรมเข้าจิตใจปริวไหวสติตั้งไม่อยู่ในเมื่อที่รับคําสอนของ,องสมเด็จพระบรมครูความจริงพวกเราเรียนกันมากกว่าท่านพวกเราที่รับฟังในฟังมามากแต่ว่าใจถึงไหนบ้างว่าใจตัวเองท่านรับมาเพียงเท่านั้นท่านยันทุกอย่าง ถ้าสมมุติว่าบรรดาท่านหลายอยากจะถามว่าถ้าตัวเองไม่ได้พิญญาพระสมาบัติอย่าลืมนะคําว่าพิญญาพระสมาบัตินี่ต้องเป็นพระอริยเจ้าจริงจะเข้าได้แล้วก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าที่เคยผ่านในพิญญาที่เป็นชานโลก,กีมาก่อนนั้าท่านเองก็ใช้ยันเข้าไปถึงสมาบัติแปด ฟังตอนนี้ก็คงจะนั่งคิดกันสิว่าฉันไม่ได้อย่าง,งาน,นั้นนี่ฉันจะทำได้หรือต้องถามว่าไอ้ตัวเองนะ่ะมันดีหรือมันเลวฟังมาแล้วเท,ท่าไหร่ทำไมจงไม่ทำถามตัวมันดูตัวอย่างพระเจ้ากุม,มารที่ถามตัวว่จะเห็นแก่ตัวหรือว่าจะเห็นแก่าศาสนา สะสมความเลวอะไรไว้ในใจไว้บ้างความรักในโลกธรรมความโลภความโกรธความหลงมีอะไรบ้างดึงมันออกมาเสียหมดห้ามหันฟันทิ้งเขาไว้อย่าไปพอกพูนกำลังใจด้วยความเนยวจะบอกว่าหมายอยากจะเป็นเฮียได้ยังไง เย้ากลิ่นเฮี้ยเย้าลายเฮี้ยเขาไปผีดสังฟังไม่ในใจไอ้อลไรสิ่งที่มันเป็นเฮี้ยมันจะไหลมาขนอกด่ามันแบบนั้นสิถ้าใจมันเลวแล้วก็ด่าแบบนั้นเพรเองนี่มันเลวก็เฮี้ยใียแล้วนี่นี่คนด่าตัวเองกันแบบนี้อัตนาจทิยตานางังไม่ใช่ทาเป็นผู้พิเศษถ้าเราจะทําบ้างทํำยังไงเวลาจะหมดเริ่มจาักจุดแช่มดืด สรงอารมณ์สมาธิให้มันทรงสูงสุดที่สุดทเท่าที่เพิ่งเราจะเพิ่งทรงได้ทรงให้นานเท่าไรได้ก็ยิ่งดีอย่ารีบถอนเมื่อเวลาคลายมนแล้วจิตตั้งอยู่ในอุปจาระและอุประูมชฌานอยู่ตลอดทั้งวันถ้าลมจะสั้นหลบเข้าที่สงัดนิดหนึ่งทำจิตให้ทรงทั้งจิตสูงอารมณ์สมาธิสูงสุดทเท่าที่เพิ่งทำได้ จะทำงานทำการอะไรอยู่ก็าตามไอสมาธิจะไปนั่งคาัดนั่งประเพียบอยู่เสมอเลยนะมันไม่มีผลหรอกมันต้องทรงได้ทุกขณะแม้แต่กิจการงานที่เราทำอยู่ให้จิตมาทรงอยู่ในรมของความดีในขั้นอุปจารสมาธิหรือวัฏมชนันวันทั้งวันอย่างนี้ความเป็นพระอรหันต์มันจะไม่ใช่ของยากถ้าภายหลังจะบอกว่าง่ายจะเกิน ถ้าคลายออกมาจากสมาธิจิตก็จะวิปัสสนาญาณตามที่ศึกษามาแล้วเนี่ยเราศึกษาก็ยังท่วมแล้ว,ามาลวไม่จะแค่พอดีแล้จิตมันฟุ้งสั้นไปทีทิ้งวิปัสสนามาจาับอารมณ์สมาธิสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความดีมันก็จะประกากฏชัด คำว่าทุกที่อมสมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนท่านผู้เท่ามันเป็นของไม่ยากสำหรับเราผู้เอาดีแต่ว่าน่าสลดใจอยู่นิดนะบางทีเดินไปเดินมาเห็นพระบางท่านเก็บตัวมากเกินไปคนน่าสงสารคำายากรใดๆจะพึงคิดว่ามันจะได้ตามคำพยากรนะถ้าปฏิบัติตนอย่างนั้น มันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะเราหมกมุ่นเกินไปอารบ,บันดาท่านทั้งหลายเวลานี้ก็หมดแล้วขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรอง,ง,ง,งจิตให้มันทรงอยู่ในอิริยาบถทั้งสีนั่งก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธิยาสัยจึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี